กินหนุก เที่ยวหนาน คลิปนี้ก็จะมาเที่ยวดอยสุเทพกันนะครับผม นี่ก็จะมีกระเช้านะครับสำหรับ ผู้พิการแล้วก็คนชรา นี่ฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของบุคคลธรรมดานะครับ ก็อันนี้ มากับเจ๊น้อยครับ เจ๊น้อยอายุ แปดสิบ กว่าละก็เลย พี่เขาก็ดีดีบอกให้มาขึ้นฝั่งนี้กัน ก็เลยอ่า ได้อานิสงส์จากเจ๊น้อยครับ นี่ครับ พอขึ้นมาข้างบนก็จะมีทางสำหรับรถเข็นครับ แล้วพี่เขาก็บริการช่วยลากรถเข็นมาด้วยดีมากๆเลย แต่นี้คือ ผมอยากลงมาถ่ายตรงทางขึ้นธรรมดาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เริ่มจากข้างล่างเลยนะครับผม <laughs> ตอนเดินลงมาเหนื่อยเหนื่อย เพราะวิ่งลงมาไม่ได้เดิน อ่า นี่ อันนี้จะเป็นด้านล่างสุดเลยนะครับ ทางขึ้นด้านหน้าปกตินะครับผม ขึ้นไปด้านบนตรงบันไดก็จะเจอเนี่ยแหละครับ เนี่ย อันนี้เขามี ปี่พาทย์ให้เล่นสดๆให้ดูด้วย คือปกติไม่ค่อยได้เห็นนะครับ พอมาเห็นแล้วก็ อู้ เจ๋งจริงๆเลย มีเล่นให้ดูสดๆ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาเดินชมด้านในกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามาเชียงใหม่แล้ว ไม่ขึ้นดอยสุเทพ เหมือนไม่ได้มาเชียงใหม่ครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องมาครับดอยสุเทพ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นพระครูบาศรีวิชัยนะครับ เอาไว้ให้มากราบไหว้เคารพบูชากันนะครับ ที่นี่ถ้าใครใส่กางเกงขาสั้นมานะครับ หรือกระโปรงสั้นมาเนี่ย พี่เขาจะให้ผ้าถุงใส่นะครับผม ก็ถ้าใครใส่ไม่เป็นพี่เขาจะช่วยใส่ให้นะครับ ต้องบอกว่าฝ่ายบริการของที่นี่นี่ดีมากๆครับ ช่วยแทบจะทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นพระธาตุนะครับ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพีคเลยครับที่สำหรับถ่ายรูปกันนะครับผม ต้องบอกเลยว่าคนต่อทิต่อคิวครับไม่ใช่ต่อคิวปะโทคนต่อคิวถ่ายเยอะมากครับ คือถ้าถ่ายเนี่ยต้องรีบถ่ายรีบไปครับ ถ้าไม่งั้นคนรอต่อเพียบครับ นี่ผมเดินถ่ายรอบๆฐานพระธาตุให้ดูครับว่ามีอะไรยังไงบ้างก็สวยครับ ไม่ผิดหวังกับการที่มาครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของพระธาตุนะครับผม ผมก็อยากถ่ายให้เห็นหลายเหลี่ยมหลายมุมของพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เพราะว่าอุตส่าห์ได้มาทั้งทีเราต้องเอาให้คุ้มครับ รอบๆฐานก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ เอาไว้ให้กราบไหว้บูชากันนะครับผม แต่แต่ละองค์นี้โอ้ยปั้นสวยจริงๆ ตรงนี้ก็ยังเป็นโซนด้านในพระธาตุอยู่นะครับ เพราะว่ามีให้ดูให้ชมหลายหลากมากมายครับ แล้วก็พื้นที่กว้างใหญ่มากครับ เดินก็ อืม <laughs> เมื่อยอยู่พอประมาณครับ เพราะกว้างมาก ตอนนี้เราก็จะออกมาโซนนอกแล้วนะครับ โซนนอกพระธาตุนะครับ อ่า นี่ครับ ตัวมอมครับ ใครไม่เคยเห็นใครไม่รู้จักดูไว้ครับตัวมอม อาจมีคนสงสัยนะครับว่า เฮ้ย ตัวมอมคืออะไรเนี่ย ไม่ต้องถามผมครับ ไปถามอากูครับดีที่สุดครับ เพราะเดี๋ยวผมบอกมั่วซั่วไปอีกครับ ไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนอกนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโซนนอกแต่ด้านหลังหน่อยนะครับ ก็คือจะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ คือหืมต้องบอกว่าสวยจริงครับ สวยมาก สวยทั้งสองสามองค์เลยที่ถ่ายถ่ายมาเนี่ย คือเห็นองค์จริงแล้วแบบ โอ้โห สุดยอดมาก ถ้าใครได้มาก็แนะนำนะครับ ให้เดินทั่วๆนะครับ จะได้เห็นสิ่งต่างๆ สวยงามสวยงามเยอะแยะมากมายครับ ที่นี่ อันนี้จะเป็นงานไม้แกะสลักนะครับ โอ้โห แกะได้งดงามปราณีตมาก เสียดายครับ ที่ถ่ายออกมาได้แบบไม่ชัดเท่าที่ควร ผมเลยอยากให้เห็นจริงๆ เมื่อเราอยู่บนดอยเราก็ขาดไม่ได้ครับ เราต้องชมวิวครับ นั่นครับ ชมวิวเมืองครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวแรกนะครับ เดี๋ยวจะปีจุดชมวิวที่สองครับ นี่ครับ จุดชมวิวที่สอง อันนี้จะสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวดูครับ สถาปัตยกรรมสวยขนาดนี้ แล้ววิวของจริงจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราดูกันนะครับผม นี่ครับ เป็นไงครับ สวยสดงดงามครับ ต้องบอกว่าขึ้นมาแล้วคุ้มครับ คุ้มมาก อุตส่าห์ยอมทนเมารถเพื่อขึ้นมาดู อืม เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆ กับการเมารถเที่ยวนี้ <laughs> และแล้วก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ เจ๊น้อยก็นั่งกระเช้ากลับนะครับ เหมือนเดิม ส่วนผมเดินลงครับ เพื่อท่านผู้ชมครับผม เพื่อให้ได้ภาพสวยๆงามๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ อีกเช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผม ที่สำคัญ ถ้ามีกระดิ่งก็ฝากกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรากันนะครับผม อ้าย เวลาช่างหมดไวเหลือเกิน คลิปหน้า ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปทางลำปาง เดี๋ยวจะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับ